ช่องอีกออโต้รีวิว สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเราที่จะพาทุกคนไปรู้จักกับรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดในตลาดอย่างละเอียด และวันนี้เราจะพาไปรีวิว Mercedes-Benz S-Class ปี สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่ที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในวงการรถยนต์หรู ซึ่งเป็นรุ่นที่ยังคงยืนหนึ่งในด้านความหรูหรา เทคโนโลยีล้ำสมัยและความสะดวกสบายขั้นสูงสุด Mercedes ได้ออกแบบ S-Class รุ่นนี้ให้เป็นรถซีดานสุดหรูที่สมบูรณ์แบบทั้งภายในและภายนอก รูปลักษณ์ภายนอกของ S-Class สองพันยี่สิบหก ยังคงความสง่างามด้วยเส้นสายที่เฉียบคม รูปทรงยาวเพรียวและกระจังหน้าขนาดใหญ่ที่ประทับตราสัญลักษณ์ดาวสามแฉก แอล อี ดี Headlight ระบบใหม่แบบดิจิตอลไลท์มาพร้อมความสามารถในการปรับแสงอัตโนมัติตามสภาพถนน ไฟท้ายดีไซน์ใหม่ที่เรียวยาวเสริมความรู้สึกหรูหราแบบโมเดิร์น ล้อขนาดตั้งแต่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบสอง นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นพร้อมระบบลดเสียงรบกวนและปรับสมดุลในการขับขี่ได้ดีเยี่ยม ภายในห้องโดยสารของ S-Class ปี สองพันยี่สิบหก นั้นล้ำหน้าและหรูหราอย่างแท้จริง ด้วยหน้าจอ โอ แอล อี ดี ขนาดใหญ่ที่เชื่อมต่อกับคอนโซลกลางอย่างไร้รอยต่อ พร้อมมาตรวัดดิจิทัลที่สามารถปรับแต่งการแสดงผลได้ วัสดุภายในระดับพรีเมียม เช่นหนังแท้เย็บด้วยมือไม้แท้อลูมิเนียมขัดเงาและระบบไฟ Ambient Light ที่ปรับได้หลายสีช่วยเพิ่มบรรยากาศภายในอย่างมีระดับ เบาะหลังออกแบบให้เหมือนเลานอก มีฟังก์ชันนวดอุ่นและระบายอากาศพร้อมตู้เย็นขนาดเล็กที่ติดตั้งอยู่ระหว่างเบาะ ด้านเครื่องยนต์ S-Class รุ่นใหม่นี้มีให้เลือกหลายรูปแบบ เริ่มจากเครื่องยนต์เบนซิน หก สูบเรียงเทอร์โบชาร์จมาพร้อมระบบ อี คิว Boost แบบ Mild Hybrid ที่ช่วยให้การเร่งราบรื่นและลดการปล่อยมลพิษ สำหรับผู้ที่ชอบสมรรถนะสูงมีรุ่น วี แปด ที่ปรับจูนโดย เอ เอ็ม จี ให้ขับสนุกยิ่งขึ้นโดยไม่เสียความนุ่มนวล สำหรับสายรักโลก Mercedes ยังเปิดตัวรุ่น Plug-in Hybrid ซึ่งสามารถขับด้วยพลังงานไฟฟ้าได้ไกลถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็ม เทคโนโลยีภายในถือว่าเป็นจุดเด่นของ S-Class รุ่นนี้ด้วยระบบ MBUX เวอร์ชันล่าสุดที่รองรับการสั่งงานด้วยเสียง ท่าทางหรือแม้กระทั่งจดจำใบหน้าเพื่อปรับตั้งค่ารถให้ตรงตามความต้องการของผู้ขับขี่ หน้าจอกลางควบคุมทุกอย่างตั้งแต่ระบบนำทาง ความบันเทิงไปจนถึงระบบปรับอากาศผู้โดยสารตอนหลังก็สามารถควบคุมระบบผ่านจอแยกของตนเอง รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบเสียงรอบทิศ Burmester ซี ดี ที่ให้ประสบการณ์เสียงระดับโรงภาพยนตร์ ด้านความปลอดภัย S-Class ปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมระบบ Drive Pilot ที่สามารถขับขี่อัตโนมัติในระดับ สาม ซึ่งสามารถควบคุมรถได้เองในบางสถานการณ์ มีเซ็นเซอร์กว่า สามสิบ ตัวรวมถึงลิดาร์กล้องและเรดาร์ที่ทำงานร่วมกันเพื่อเพิ่มความปลอดภัย ฟีเจอร์ช่วยเหลือผู้ขับขี่เช่นระบบช่วยเบรกฉุกเฉินระบบควบคุมเลนระบบเตือนจุดอับสายตา และระบบ Pre-Safe ที่เตรียมความพร้อมก่อนเกิดอุบัติเหตุ ช่วงล่างของรถรุ่นนี้โดดเด่นด้วยระบบ e-Active Body Control ที่สามารถสแกนถนนและปรับการทำงานของล้อแต่ละล้อแยกกัน ทำให้การขับขี่นุ่มนวลแม้บนถนนที่ขรุขระ ระบบพวงมาลัยหลังช่วยให้รถขนาดใหญ่สามารถเลี้ยวในพื้นที่แคบได้ง่าย และเพิ่มความมั่นคงในการขับขี่ที่ความเร็วสูง ผู้ใช้งานสามารถเลือกปรับแต่งรุ่นรถได้หลากหลาย เอส ห้าร้อย เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการความสมดุลระหว่างความหรูและสมรรถนะ เอส ห้าร้อยแปดสิบ มีเครื่องยนต์ วี แปด ที่ทรงพลังมากขึ้นส่วนรุ่น Maybach เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการความหรูหราเหนือระดับ ด้วยฐานล้อยาวพิเศษและฟังก์ชันที่หาไม่ได้จากรุ่นอื่นๆ เอส ห้าร้อยแปดสิบ อี รุ่นไฮบริดเป็นตัวเลือกสำหรับผู้ที่ต้องการรักโลกโดยไม่ต้องเสียความหรูหรา รถรุ่นนี้ยังรองรับไลฟ์สไตล์ดิจิทัลด้วยระบบอัปเดตซอฟต์แวร์แบบ Over the Air ที่ทำให้คุณไม่ต้องเข้าศูนย์เพื่ออัปเกรด คุณสามารถควบคุมรถผ่านสมาร์ทโฟน เช่นสตาร์ทเครื่องเปิดแอร์ตรวจสอบตำแหน่ง หรือแม้กระทั่งปลดล็อกประตูรถยังสามารถจดจำความชอบของคุณเช่นอุณหภูมิท่านั่งหรือเพลงโปรดและปรับให้โดยอัตโนมัติเมื่อคุณขึ้นรถ ความสะดวกสบายยังขยายไปถึงระบบความบันเทิงด้านหลัง มีช่องเสียบ เอช ดี เอ็ม ไอ สำหรับเชื่อมต่ออุปกรณ์ต่างๆ ช่องเก็บของขนาดใหญ่พื้นที่สัมภาระที่กว้างขวางระบบกรองอากาศคุณภาพสูงพร้อมฟังก์ชันฆ่าเชื้อ ระบบเสียงเงียบในห้องโดยสารช่วยให้การเดินทางสบายและเป็นส่วนตัวที่สุด เมื่อพูดถึงประสบการณ์ในการขับขี่ Mercedes S-Class ปี สองพันยี่สิบหก ให้ความรู้สึกที่แตกต่างอย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นผู้ขับหรือผู้โดยสาร รถให้ความนุ่มนวลในการขับการตอบสนองที่แม่นยำและการเร่งที่ราบรื่น สามารถเลือกระบบขับขี่ได้หลายแบบ เช่นโหมดสบายสปอร์ตหรือประหยัดพลังงาน หรือให้ระบบเลือกให้อัตโนมัติตามพฤติกรรมการขับขี่ สำหรับผู้ที่ให้ความสำคัญกับความปลอดภัย รถคันนี้มีระบบป้องกันขโมยที่ล้ำสมัย ระบบช่วยมองกลางคืน Night Vision Assist และระบบแสดงผลบนกระจกหน้า Head Up Display ระบบตรวจสอบความเหนื่อยล้าของผู้ขับ ระบบกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา และระบบจอดอัตโนมัติที่ช่วยให้คุณจอดได้ง่ายในทุกสถานการณ์ Mercedes ยังให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมโดยใช้วัสดุรีไซเคิลและวัสดุจากแหล่งที่ยั่งยืนในกระบวนการผลิต โรงงานผลิต S-Class ใช้พลังงานหมุนเวียน และคุณสามารถเลือกวัสดุตกแต่งภายในที่ปราศจากหนังสัตว์ได้โดยไม่ลดทอนความหรูหรา การส่งมอบ S-Class รุ่นใหม่นี้จะเริ่มต้นในต้นปี สองพันยี่สิบหก และมั่นใจว่าจะยังคงครองตำแหน่งผู้นำในตลาดซีดานหรูขนาดใหญ่ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนรักเทคโนโลยี ผู้ที่ต้องการความหรูหราหรือใครก็ตามที่ต้องการสิ่งที่ดีที่สุดจากโลกยานยนต์ Mercedes-Benz S-Class สองพันยี่สิบหก คือรถที่ออกแบบมาเพื่อคุณ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมการรีวิว Mercedes S-Class ปี สองพันยี่สิบหก กับช่อง อีก Auto Review หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดรีวิวรถยนต์หรูรุ่นใหม่ที่เราจะนำเสนอในครั้งต่อไป เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ